สวัสดีครับ วันนี้ Tum by style นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาเปลี่ยน เบ้ากุญแจ ของ mio กันนะครับ ในของผม หลุด มันหลุดได้เพราะเบ้ามันเสียไปแล้วนะครับ ดูเลยครับ เสียไปแล้ว เสียไป เดี๋ยวเราทำการมาเปลี่ยนใหม่กันเลยดีกว่า
Okay.
ไม่ยากครับ ก็ มันก็จะมีพวกชุดน็อตนี่นะ พวกชุดน็อตกาบข้างล่าง รูนี้ นี่ แล้วก็ข้างหลังนี้อีก แต่อันนี้ผมได้ถอดแล้วล่ะ พวก ข้างหลัง อ่า เดี๋ยวข้างหลังด้วย แต่พวกนี้ผมถอดไว้หมดแล้ว ไป เดี๋ยว พามาเปลี่ยนกัน ให้เรา เมื่อเราถอดน็อตเสร็จแล้วนะครับ ให้เราดึง ดึงกาบชุดนี้ออก อ่ะ อันนี้ผมได้ถอดน็อตไว้แล้วนะ
Okay.
เมื่อเราเจอกับสวิตช์กุญแจแล้วนะครับ เราก็จะเจอ น็อตหกเหลี่ยม อ่า สองตัว นี่ สองตัว เราก็ทำการไขออก อันนี้ผมได้ไขไปแล้วนะ ที่จริงมันแน่น เดี๋ยวจะถามว่าทำไมมันไขออกง่ายจัง ออกมาเป็นที่เรียบร้อย จากนั้นก็มันจะมีซ็อกเก็ตอยู่ตรงนี้ นี่ ให้เราแกะออก แบบนี้ ทีนี้เรามาดู ของใหม่กับของเก่านะครับ เป็นไง ก็ใช้ได้นะ แต่ไม่ใช่ของแท้นะ
Okay.
ผมได้มาก็สองร้อยกว่าบาท งานก็โอเคเลย แล้วเขาก็แถมกุญแจมาให้อีกสองดอก แล้วก็อันนี้ ของ ที่เปิดเบาะ เดี๋ยวเรามาลองดูอันนี้กัน โอเคเลยนะ อ่ะดึงไม่หลุด โอเคเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวผมจะประกอบขึ้นแล้ว
Okay.
ที่เดิม ตรงรุ่น สายคล้องไว้ข้างบนนะครับ เสียบปลั๊กรอง อ่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรามา ลองดู กุญแจกันว่า ใช้ได้ไหม ไม่หลุดอ่ะ จะหลุดได้ไหมของใหม่ <laughs> นี่นะครับใช้ได้ ลองลอง โอเค อ่ะ เดี๋ยวกาบผมจะไม่ใส่ละเดี๋ยวผมไปทำข้างหลังต่อ
Okay.
แล้วก็ที่เหลือก็ประกอบกับเข้าที่เดิม เดี๋ยวทีนี้มาเปลี่ยนเบ้าหลัง เดี๋ยวผมถอดกาบก่อน เดี๋ยว เราค่อยมาดู วิธีเปลี่ยนตรงนี้ โอเคครับ อันนี้ต้องถอดไฟท้ายด้วยนะ
Okay.
อ่า ผมถอดกลับเสร็จแล้ว ทีนี้จะมีไขควงแฉกอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่ง ให้เราทำการไขเลย ออกมาแล้ว แล้วก็ดันกลับเข้าไป เมื่อเราดันไปเสร็จแล้ว เราก็ต้องมาถอดอีกสองตัวนี้ออก เพื่อจะเอาบังโคลนนะครับ หลบลงไปนิดนึง ถ้าเอาออกอย่างเมื่อกี้มันออกไม่ได้ ออกยาก
Okay.
จากนั้นก็กดลงนิดนึง นะ อ่ะ นี่ ทีนี้ก็ออกมาแล้ว แล้วก็ ไม่เห็น นี่เราก็เอาออก จะมีรูอยู่ เวลาใส่ก็ใส่แบบนี้ อ่ะวิธีใส่ ใส่แบบนี้ ใส่ดันลงไปแบบนี้ แล้วเอาทางนี้ ม้วนขึ้นมา นี่ ก็จะ อยู่ในลักษณะแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเรายกอันนี้ขึ้นไปต่อ แล้วก็เอาของใส่รูไว้ จากนั้นเราก็ยัดเข้าไปในนี้ก่อนนี่จะมีรูอยู่อย่างนี้ยัดเข้าไป นี่จะอยู่ลักษณะแบบนี้
Okay.
อ่ะ เมื่อเราเข้า เอาเข้าไปได้แล้วนี่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ นี่ก็จะตรงรูนี่ แล้วก็เอาข้างท้ายขึ้นไป นี่ อ่ะแล้วก็ดันเข้ามานี่จะอยู่ในลักษณะแบบนี้เลย เดี๋ยวผมเอาน็อตใส่ก่อน อ่ะ แล้วเราก็ เอากุญแจมาลอง ว่ามันเปิดได้ไหม อ่ะ จะลองเปิดให้ดู อ่ะ เปิดได้
Okay.
ดูข้างใน นะ นี่ผมบิดอยู่นะ โอเคครับ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ถ้าหากชอบคลิปผมนะครับ ช่วยกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ครั้งต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ